สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ มาดูชีวิตแม่ค้าผ้าไหมนั้นทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะ present งานนะคะ เป็นงานเขียนทอง มีหน้านางที่งดงามมากค่ะ เขียนทองเสร็จแล้ว ออกมาสวยมากค่ะ ไม่ว่านกยูงหรือว่าหน้านางนั้นมีความงดงามจริงๆ งานประณีตนะคะสำหรับงานเขียนทองนั้น เป็นงานที่เป็นมงคลด้วยนะคะ เพราะว่านกยูงนั้นหมายถึงความรักแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะสวยมาก
เป็นงานเขียนทองสวยมากค่ะ ไม่ว่าหน้านางหรือบนท้องผ้า
เป็นนกยูงคู่เสริมในเรื่องความรักนะคะใครที่
จะเป็นรูปนกยูงคู่นะคะ
อยากรักมั่นคงก็ต้องเป็นลาย
สวยงดงามตระการตาจริงๆนะคะชิ้นนี้
นกยูงคู่ไปโชว์ผนังบ้าน
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสมัยก่อนนะคะก็เป็นหมื่น
ก็ได้นุ่งก็ได้เช่นกันราคา ลดพิเศษเลยนะคะปกติแล้ว
วันนี้พิเศษไปเลยนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะเนื้องาน
งานรุ่นนี้สมัยก่อนไม่ต่ำกว่าหมื่นนะคะ
สวยมากสมัยก่อน
แต่ว่าวันนี้ ลดพิเศษไปเลยนะคะ
ไม่ต้องบอกเลยนะคะ รุ่นนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นเช่นกันนะคะ
2,990 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นลาย
เป็นลายนกยูงคู่
ที่เป็นมงคลสวยมากๆ
เขียนทองนะคะสวยจริงๆนะคะ
ขนาดของงานนั้น1 คูณ2 เมตรนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอก แล้วก็เอาไปเขียนทองต่อนะคะ จึงได้ความงดงามแบบนี้ทักทายมาได้ค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยแล้วก็ลดราคาพิเศษด้วยค่ะ ใครยังไม่มีงานเขียนทองก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ ราคาถือว่าไม่แพงนะคะในช่วงนี้ทักทายมาได้ค่ะ ส่วนด้านที่เป็นผ้าพันคอนั้นก็จะเป็นงานชั้นครูนะคะ งานที่มีชายครุยสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ นุ่งก็ได้ ชิ้นนี้เป็นงานชั้นครูเรียกว่าลาย ว่านสี่ทิศนะคะเพิ่งคิดได้นะคะ มีหน้านางด้วย แล้วก็มีชายคลุยด้วยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นการมัดลายว่านสี่ทิศนะคะ สวยงามมากๆ งานชิ้นนี้เป็นสีเคลือบนะคะ อยู่ในร่มก็จะอีกแบบหนึ่งอยู่ตากแดดก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะ จังหวัดสุรินทร์นั้นจะมีชื่อเสียงในเรื่องผ้าไหมนะคะทรายก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้นำงานชั้นครูแล้วก็งานเขียนทองมาให้ FC นั้นได้ชมถึงความงดงามซื้อก็ได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามได้นะคะ งานทุกชิ้นงานนั้นได้มาตรฐานไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ เก็บไว้นานแล้ว วันนี้ก็เอามาให้ FC นั้นได้ชมนะคะ ส่วนงานชิ้นนี้ราคา 4,500 บาทนะคะ งานชั้นครูไม่มีที่ติเลยนะคะ สวยมากได้มาตรฐานจริงๆนะคะ